มาเบิ่งเพิ่นยกสะดุ้งใหญ่พี่น้อง มาเบิ่งเพิ่นยกสะดุ้งใหญ่ครับผม เป็นจังไดเบิ่งเด้อพี่น้อง 3 2 1 โดด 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 พี่น้อง
ผู้ใด
อุ้ย
โอ้ย บาทแต่ละบาทแล้ว
ปลาถูกปลาไหม
ใหญ่แล้ว
ตั้งแต่สิซ้ำใดนะ รอลุ้นกันครับ เอากำลังไปตักแล้ว ตักน้ำมุมก่อนนี่นี่บ่ทันยกขึ้นเบิดเด้อพี่น้อง เอาสั่นลงบาดตัวนี้ เอาเบิ่งมันจะไปสั่นลง
อยากกลับก็อยากกลับ
ปลา2 เซน 5เลยพี่น้องเนี่ยนะครับ 2 เซน 5ก็น่าจะประมาณโตก็น่าจะประมาณ3 เซนแล้วครับ
เอาปลากลับไปด้วยนะ เอาถุงมาใส่ปลากลับไปด้วย
จังหวะนี้ก็ถือว่าได้หลายอยู่พี่น้อง ประมาณ 3-4 โลอยู่ครับผม เบิ่งแล้ว
เพื่อคอยไปพูดเราเพราะนั่นเห็นว่ามันตายปลาน่ะมันคอยไปไว้เอาถุงมานั่นแหละตรงนั้นแหละ ไม่ลายอยู่บ่
เอาตักเอาตักเอามันสะออนนั่นสะดุ้งใหญ่สะออนสะดุ้งใหญ่เขาเจ้าดู
ประมาณ3 โล
คือคุณอ่ะสะออนปลาให้ดูพี่น้องเอ้ย
เอาผู้ใหญ่คือว่าลงมาแบบนี้แหมเด็กน้อยมันก็มีน้ำท่วมลงมานี่ได้เอาไม้
นี่ก็บ่อนนี่นะพี่น้องนะครับผม นี่ครับบ่อนในป่า
เบิ่งดูเล่า
ยำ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 นะครับ
ลงมาเหยียบนี่มันเหยียบได้อยู่พวกเจ้าย่านน้ำ
แต่ละบาท
อยู่น้ำกลางน้ำก็หลายครับ กลางน้ำก็บ่อนหลายอยู่
เหยียบมานะก็เหยียบได้น่ะนะเนี่ยเฮ็ดมาดีๆมันสิมืน
บริเวณที่ท้ายมานี่ครับผมสะพานบ้านหัวขัวครับประตูระบายน้ำบ้านหัวขัวเขื่อนห้วยหลวงนะครับลำห้วยหลวงลงไปหมดแล้วครับไหลลงไปทางอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีครับชาวบ้านหาอยู่หากินนะครับมีสะดุ้งน้อย มีสะดุ้งใหญ่ด่างเดียวครับ แต่ว่าถือแต่ละบาทนี่หลายอยู่นะครับพี่น้องแต่ละจังหวะครับผมสุดยอดครับผม